อิชิอิทำทันที ทีมชาติไทยต้องเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ประโยคนี้ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่มันคือแนวคิดที่สะท้อนจิตวิญญาณของฟุตบอลทีมชาติไทยในยุคใหม่ เมื่อมาซาทาดะ อิชิอิผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นที่เพิ่งเข้ามาคุมทีมชาติไทยอย่างเต็มตัว ประกาศแนวทางที่ชัดเจนว่า ทีมชาติไทยต้องกลับมามีเกียรติ ต้องเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนต้องภาคภูมิใจคำพูดนี้กลายเป็นแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในวงการฟุตบอลไทย เพราะมันไม่ใช่แค่การวางแท็กติกในสนาม แต่คือการปฏิวัติทางความคิดและวัฒนธรรมของนักฟุตบอลทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ อิชิอิรู้ดีว่าการคุมทีมชาติไทยนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ฟุตบอลไทยมีประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยทั้งความสำเร็จและความผิดหวัง ความคาดหวังจากแฟนบอลมีมากมายแต่ในช่วงหลังทีมชาติไทยกลับเผชิญปัญหาหลายอย่างทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นความต่อเนื่องของทีมและการขาดแรงจูงใจในหมู่นักเตะบางคน อิชิอิเลือกที่จะเริ่มต้นจากหัวใจของนักฟุตบอลเขาไม่ต้องการแค่ให้ทีมชนะแต่ต้องการให้ผู้เล่นทุกคนรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์การสวมเสื้อทีมชาติไทย ทุกครั้งที่ลงสนามไม่ว่าจะเป็นเกมกระชับมิตรหรือทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ต้องเล่นด้วยหัวใจทั้งหมด ตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาทำงานอิชิอิได้เริ่มวางระบบระเบียบที่เข้มงวดขึ้นในแคมป์ทีมชาติ นักเตะทุกคนต้องรักษามาตรฐานการซ้อมอย่างเคร่งครัด ไม่มีการเล่นโทรศัพท์ในเวลาฝึก ไม่มีการมาสาย ไม่มีการอ้างข้อแก้ตัวทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพ ซึ่งนั่นคือวัฒนธรรมที่เขานำมาจากญี่ปุ่น เขาเชื่อว่าความมีระเบียบวินัยและความเคารพต่อหน้าที่คือรากฐานของความสำเร็จในระยะยาว สิ่งที่ทำให้แฟนบอลไทยเริ่มชื่นชมอิชิอิคือ ความกล้าในการตัดสินใจ เขาไม่ลังเลที่จะดรอปนักเตะชื่อดังที่ฟอร์มตก และพร้อมเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งที่ตั้งใจและมีวินัยมากกว่า นั่นทำให้บรรยากาศในทีมชาติเปลี่ยนไปจากเดิม นักเตะทุกคนเริ่มรู้ว่าไม่มีใครได้สิทธิพิเศษ ทุกคนต้องพิสูจน์ด้วยผลงานจริงในสนาม ความยุติธรรมนี้ทำให้ทีมมีพลังและแรงกระตุ้นที่มากขึ้น ในช่วงการซ้อมช่วงแรกอิชิอิได้เน้นหนักเรื่อง ความเข้าใจเกมแบบรวมหมู่ เขาพูดเสมอว่าฟุตบอลทีมชาติไม่ใช่ที่แสดงเดี่ยวของใคร แต่คือพื้นที่ที่ทุกคนต้องเชื่อมโยงกัน เขาสร้างแบบฝึกที่จำลองสถานการณ์จริงในเกม ใช้เทคนิคจากญี่ปุ่นเช่นการบังคับให้เล่นในพื้นที่แคบเพื่อให้ตัดสินใจเร็วขึ้น และการฝึกความฟิตแบบต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักยาว นักเตะบางคนยอมรับว่าการซ้อมภายใต้โค้ชอิชิอิหนักที่สุดในชีวิต แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาในทุกวัน สิ่งที่โดดเด่นในแนวทางของอิชิอิคือการสร้างจิตวิญญาณทีมชาติ เขาให้ทีมงานติดรูปธงชาติไทยในห้องแต่งตัวทุกมุม พร้อมคำขวัญที่เขาเขียนด้วยตัวเองว่า Respect the Shirt เคารพเสื้อตัวนี้ เขาอธิบายกับลูกทีมว่าเสื้อตัวนี้ไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง มันคือสัญลักษณ์ของคนไทยทั้งประเทศ ดังนั้นการได้สวมใส่มันคือเกียรติสูงสุด นักเตะต้องเล่นเหมือนทุกนัดคือการปกป้องศักดิ์ศรีของชาติ แน่นอนว่าแนวทางใหม่เช่นนี้ไม่ได้ถูกใจทุกคน มีบางคนมองว่าอิชิอิอาจเข้มเกินไป หรือวัฒนธรรมญี่ปุ่นอาจไม่เข้ากับนักเตะไทยที่ชอบความยืดหยุ่น แต่เขาก็เลือกที่จะยืนหยัดเขากล่าวอย่างมั่นใจว่า ผมไม่ได้ต้องการเปลี่ยนความเป็นไทย แต่ผมอยากให้ความเป็นไทยมีมาตรฐานระดับโลก คำพูดนี้สะท้อนความเข้าใจในความแตกต่างทางวัฒนธรรมและความตั้งใจจริงของเขาในการยกระดับฟุตบอลไทย นอกจากการฝึกซ้อมอิชิอิยังให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์เกมอย่างละเอียด เขานำระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเช่นโปรแกรมวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของผู้เล่น การวัดความเร็ว การจับจังหวะการตัดสินใจในสถานการณ์สำคัญ เพื่อปรับปรุงการเล่นของแต่ละคนแบบเฉพาะตัว เขาเชื่อว่าฟุตบอลสมัยใหม่ต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์ การเล่นด้วยหัวใจต้องคู่กับการเล่นอย่างมีสมอง ในห้องแต่งตัวก่อนเกมสำคัญกับทีมระดับเอเชีย อิชิอิพูดกับลูกทีมเพียงสั้นๆว่า นี่ไม่ใช่เกมของผมแต่เป็นเกมของประเทศไทยคุณคือความหวังของผู้คนนับล้าน คำพูดนั้นทำให้นักเตะหลายคนถึงกับน้ำตาคลอ เพราะมันไม่ใช่แค่คำปลุกใจแต่คือการย้ำเตือนถึงความหมายขององค์การเป็นตัวแทนประเทศ นั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อทีมชาติไทยเริ่มโชว์ฟอร์มดีขึ้นในแมตช์ต่อมา ไม่ว่าจะเป็นการชนะทีมจากตะวันออกกลาง หรือการยันเสมอทีมใหญ่จากเอเชียตะวันออก แฟนบอลเริ่มเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน นักเตะเล่นด้วยความมั่นใจมีวินัยและมีความสามัคคีมากขึ้นเกมรุกที่เคยช้า กลับมีความเร็วและเฉียบคมเกมรับที่เคยหลวมกลับแข็งแกร่งและสื่อสารกันดีขึ้น ทุกอย่างดูมีระบบและมีเป้าหมาย อิชิอิยังให้ความสำคัญกับการสร้างผู้นำในสนาม เขาไม่ได้มองแค่กัปตันทีมคนเดียว แต่ต้องการให้ทุกคนมีความเป็นผู้นำในหน้าที่ของตนเอง เขาเชื่อว่าทีมชาติที่แข็งแกร่งคือทีมที่มีผู้นำ 11 คนในสนามไม่ใช่คนเดียวที่สั่งการเขาจึงฝึกให้นักเตะสื่อสารกันตลอดเวลา ทั้งตอนรุกและตอนรับเพื่อให้เกิดการประสานงานแบบอัตโนมัติ อีกหนึ่งจุดที่ทำให้หลายคนทึ่งคือความละเอียดของอิชิอิ เขาใส่ใจแม้แต่เรื่องอาหารการพักผ่อนและสภาพจิตใจของนักเตะทุกคนต้องมีการประเมินความฟิตทุกวัน มีทีมจิตวิทยาคอยช่วยเสริมแรงใจ เพราะเขาเชื่อว่าฟุตบอลระดับชาติไม่ได้ชนะกันแค่แท็กติก แต่ชนะด้วยสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดคือทัศนคติของอิชิอิที่ไม่เคยมองว่าตัวเองเหนือกว่าคนไทย เขามักกล่าวเสมอว่า ผมเป็นเพียงคนที่มาช่วยให้ฟุตบอลไทยดีขึ้น เขาเรียนรู้ภาษาไทยพูดกับสื่อไทยด้วยความเคารพและมักจะให้เครดิตนักเตะและแฟนบอลมากกว่าตัวเอง นั่นทำให้เขาได้รับความรักและการยอมรับจากคนไทยอย่างรวดเร็ว แฟนบอลเริ่มเห็นทีมชาติที่มีพลังอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะชื่อเสียงของนักเตะ แต่เพราะหัวใจของพวกเขาการต่อสู้ทุกนาทีในสนามกลายเป็นภาพที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆที่อยากสวมเสื้อทีมชาติในอนาคต หลายคนเริ่มพูดว่าทีมชาติไทยกลับมาแล้ว แต่สำหรับอิชิอิเขายังไม่พอใจเขากล่าวว่าการกลับมาคือจุดเริ่มต้นเป้าหมายของเราคือการยืนในระดับเอเชียอย่างมั่นคง เมื่อมองย้อนกลับไปการที่อิชิอิกล้าประกาศว่าทีมชาติไทยต้องเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นั้น ไม่ใช่แค่คำพูดที่สวยหรูแต่มันกลายเป็นแนวทางปฏิบัติจริง เขาเปลี่ยนบรรยากาศในแคมป์ทีมชาติจากความเฉื่อยชาให้กลายเป็นสนามแห่งแรงบันดาลใจ ทุกคนที่ก้าวเข้าไปต้องรู้สึกถึงความสำคัญของที่แห่งนั้น ต้องรู้ว่าการอยู่ตรงนั้นคือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ทุกวันนี้เมื่อพูดถึงอิชิอิแฟนบอลไทยไม่ได้มองเขาแค่ในฐานะโค้ชต่างชาติ แต่ในฐานะผู้นำที่ปลุกหัวใจฟุตบอลไทยให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง เขาไม่ได้เปลี่ยนแค่ระบบการเล่น แต่เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวัฒนธรรมและปลุกความภาคภูมิใจในคำว่า ทีมชาติไทย ให้กลับมามีความหมายเหมือนในอดีต ไม่ว่าผลการแข่งขันในอนาคตจะเป็นอย่างไร แนวทางที่อิชิอิได้วางไว้จะยังคงอยู่ มันจะเป็นรากฐานให้ทีมชาติไทยก้าวต่อไปอย่างมั่นคง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ที่อยากเดินตามรอย ความศักดิ์สิทธิ์ของทีมชาติไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอล แต่มันคือความศรัทธาความทุ่มเทและความรักในชาติที่หลอมรวมกันในสนามหญ้า อิชิอิทำทันทีและสิ่งที่เขาทำไม่ใช่แค่การสร้างทีม แต่คือการสร้างจิตวิญญาณเขากำลังเปลี่ยนให้ทีมชาติไทย กลับมาเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง พื้นที่ที่ทุกคนจะรู้สึกได้ถึงพลัง ความภูมิใจและความรักในธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดเหนือหัวของพวกเขาในทุกเกมที่ลงสนาม นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่หัวใจทีมชาติไทยกลับมาเต้นแรงอีกครั้งภายใต้ชื่อของชายที่ชื่อว่า มาซาทาดะ อิชิอิ